ครับนี่ครับ13 วันผ่านไปแล้วนะครับนี่ครับ ก็เริ่มบานแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก้อนกลางนะครับ นะครับ ก็จะมาเก็บกันเลยครับนี่ครับ นี่ครับ หมุนนะครับ นี่ครับ ดอกที่สองนะครับ นี่ครับ ฟางเหมือนจะแห้งนะครับนี่ครับ บิดขึ้นมาเลยครับ ดอกที่สองนะครับ ครับดอกที่สามนะครับนี่ครับ มีดอกตูมด้วยนะครับบิดเลยนะครับนี่ครับ สองดอกตูมนะครับนี่ครับ ครับนี่ครับสำหรับดอกเล็กๆนะครับ ก็รอไว้รอบหน้านะครับนี่ครับ กำลังโตนะครับ นี่ครับ ทั้ง5ก้อนเลยนะครับ มีดอกเล็กๆอยู่นะครับ ครับนี่ครับ13 วันนะครับ นับจากวันเริ่มเพาะนะครับ จะมีดอกใหญ่นะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ดอกใหญ่5ดอกนะครับแล้วก็ดอกตูมอีก3 4 4ดอก4ดอกตูมนะครับนี่ครับ ครับนี่ครับ14 วันผ่านไปแล้วนะครับ ของการเพาะเห็ดฟางกองเตี้ยนะครับแบบง่ายนะครับไม่ใช้ไม้แบบนะครับใช้ฟางล้วนด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็เริ่มบานแล้วนะครับนี่ครับ นะครับด้านล่างนะครับ เก็บเลยครับ โอ้ หักเลยครับเนี่ย นี่ครับ3ดอกรวมกันนะครับนี่ครับ นะครับอันเล็กนี่ยังไม่โตนะจะฝ่อหรือเปล่าครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับด้านบนครับ นี่ครับ นี่ครับเก็บไปเลยครับ หมุนๆนะครับ นี่ครับ ก็จะมีดอกตุ่มเล็กๆอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับยังไม่โตนะครับก็รอรอบหน้านะครับไม่รู้จะโตให้หรือเปล่าครับนี่ครับ รอบนี้ก็ เก็บอันใหญ่ไปก่อนนะครับนี่ครับ นี่ครับ เนี่ยเล็กๆนะครับเนี่ย ถ้าเก็บตัวนี้แล้วจะกระทบกระเทือนไม่รู้จะโตให้หรือเปล่าครับ นี่ครับ ด้านล่างครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับ ก้อนที่ 4 นะครับ นี่ด้านล่างเลยครับ นี่ครับ โอ้ ลูกดอกใหญ่นะครับ นี่ครับ ก้อนที่ 4 ครับ ครับ ก้อนที่ 4 ด้านบนนะครับ บิดเลยครับ ลูกนี้น่าจะเก็บเลยนะครับ เพราะว่า นี่ครับ นี่ครับ ดอกใหญ่นะครับ นี่ครับ ก้อนที่ 5 นะครับ เชื้อยังเดินอยู่นะครับ นี่ครับ พอ นี่ครับ เก็บด้านบนก่อนครับ นี่ครับ ล่างก็มีครับ นี่ครับ ดูด้านล่างนะครับ นี่ครับ ด้านล่างนะครับ มีอยู่ครับ โอ้ มีดอกเล็กด้วยนะครับ นี่ครับ โอ้ ครับ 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 นี่ครับ ครับ เพาะเห็ดฟางนะครับ อย่างง่ายนะครับ นี่ครับ กองเตี้ยนะครับ นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ วันที่ 14 วันผ่านไปนะครับ นี่ครับ
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ